สวัสดีจ้า ปลูกแครอทกันจ้านี่แครอทสีธรรมดาเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็เริ่มปลูกได้แล้วจ้ะ ปลูกผักผลไม้ <laughs> เนาะ จ้ะนี่ สีที่เรากินกันเนาะธรรมดานี่จ้ะแล้วก็มีสีแดง แล้วก็บีทรูทจ้ะบีทรูทฉันเก็บไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ จ้ะ แล้วก็ขุดลึกๆเลยจ้ะปลูกไอ้ แครอทเนาะเพราะว่าแครอทหัวต้องลงข้างล่างเนาะ แต่บีทรูทหัวมันขึ้นข้างบนดินไม่เป็นไรจ้ะ เราขุดดินลงไปลึกๆจ้ะเราก็ทำ ร่องขนาดนี้จ้ะไม่ต้องขุดลึกนี่เราก็โรยเนาะฉันโรยแล้วนี่โรยเม็ด บีทรูทไปจ้ะ เดี๋ยวแครอทก็ปลูกเหมือนกันจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมาถมลงเลยจ้ะ หรือจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยข้างบนก็ได้จะถมเลยเนาะถ้าดินดีจ้ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาปลูก แครอทกันจ้ะที่นี่เนาะตรงนี้มัน บีทรูทจ้ะนี่เม็ดบีทรูทนี่ เนาะขุดไม่ต้องลึกจ้ะขุดขนาดนี้แหละ เนี่ยลุงขุดอยู่นะขุดขนาดนี้เนาะ จ้ะ เดี๋ยว ตอนถมมาดูอีกทีจ้ะ นี่เม็ดแครอท แล้วก็โรย ลงไปจ้ะ โรยบางๆ เนาะ ยาวไปนู่น เนาะเนี่ย เม็ดสีส้มจ้ะ เม็ดของแครอทสีส้มที่เรากินกันเนาะแล้วก็หวานไปห่างๆจ้ะแต่อันแรกนะเขาให้ ทำเป็นเม็ดเป็นเม็ดไปใครจะมาถนะทำเม็ดมันหน่อยด้วย <laughs> เม็ดนิดนึง เอาถมที่นี่ โอ้โหแต่ว่า ทุกที่ลุงใส่ปุ๋ยนะ ใคร คอมพอตเนอะ ทุกที่ลุงใส่ปุ๋ยข้างบนโอลิใส่ปุ๋ยข้างบน โอเคเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นู่น ใส่ฟางแล้วจ้ะ ใส่ฟางแล้วไอ้สตรอเบอรี่เราเนาะ เดี๋ยวพาดูจ้ะเดี๋ยวพาดูสตรอเบอรี่เราก็เอาฟางวางแล้วจ้ะนี่เนาะ เอาฟางวางแล้วโอลีลูกวางให้วานนี่เนาะ ลูกดกมากเลยจ้ะ <laughs> วางไม่ให้มันสกปรกเวลาฝนตกเนาะ นี่เห็นไหมสวยสวยดอก สวย คนละพันธุ์กันจ้ะต้นนี้กับต้นนี้พันธุ์เดียวกันเนาะ แต่ว่าต้นนี้ คนละพันธุ์จ้ะต้นนี้ที่ปลูกดั้งเดิมเนาะ นี่ ดอกใหญ่จ้ะ ปีนี้ห่างๆเนาะเห็นไหมเพราะมันไม่ได้ปลูกเพิ่มเนาะจะเก็บจะขุดทิ้งปีนี้นู่นตรงนู่นทีหน่อยนู่นเนาะ สวยสวยดอกเนาะ โอเคจ้า ขอบคุณหลายจ้ะที่มาปลูกผักด้วยกันมาดูสวนนะจ๊ะเนาะ โอ้มีผึ้ง